บ๊ายบายรถ นัดจะเอาไหมคะ นะคะวันนี้โรแมนติกกับพ่อมาร์คสองคนนั่งย่างกัน เดี๋ยว ย่างสดๆเลยทุกคนดู
Daddy's made a mess of that part.
Yeah. ดีน่า sleep now หลับสบายเลยค่ะ น้ำจิ้ม ผัดผักบุ้ง
Got oil on your hair.
เออดีน่าขาวแว้นค่ะ เดี๋ยวออกมารอนัดนะคะ เพื่อนมาจากกรุงเทพเดี๋ยวรอปากทาง สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามีญาติมาเยี่ยมนะคะ น้องนัทสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แม่สื่อแม่ชักเนี่ย
อะไรนะ
คนนี้แหละ ถ้าไม่มีน้องนัทวันนั้น แม่ตามก็ไม่ได้ไปอยู่อังกฤษวันนี้ Daddy, say hi to my audience. I tell them this is
She's sleeping?
without Nat we haven't met. สวัสดีค่ะ นัทเป็นคนบอกว่า ให้เข้าไปเช็คเรตติ้งในนี้ เจ๊จะอยู่เป็นโสดทำไมทำไมไม่หาแฟนตอนนั้นโสดได้3 เดือนเนาะ ตอนนี้น้องนัทก็มีลูกเหมือนกันค่ะ มีลูกครึ่งออสเตรเลียน้องไอวี่ น้องไอวี่3 ขวบแล้วเนาะลูกสาวลูกสาวแล้ว
3 ขวบ4 เดือนแล้วค่ะ
ใช่ แล้วก็มีลูกชายคนหนึ่งน้องเจมส์ พี่เจมส์เป็นหนุ่มแล้ว8 ปีแล้วเนาะ
8 ขวบกว่าแล้ว
8 ขวบแล้วค่ะ นี่แหละ ไม่อยากจะเชื่อเลยค่ะ ดูซิอะไรก็เกิดขึ้นได้
Dean, you'll have everything off the table.
จ้ะ สวัสดีค่ะ คนสวย
Look at those red cheeks.
อุ้ยดูร้อนมากเลยดี น่าร้อน
Too hot.
พี่ตามนึกว่าถ่ายได้ปะ
I need to chuck him in the pool, but we haven't got one.
ถ่ายวิดีโอ ด้วยถ่ายวิดีโอ Exhausted พี่ ไอ วี่สวัสดีค่ะ
She's got baby sleep.
Baby sleeping
Your baby sleeping?
น่ารักจังเลยดูสีผมนะ
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะลูกสวัสดี
สวัสดีค่ะก่อน
อ๋อ ดูเขาอุ้ม baby มาให้คุณพ่อ คุณพ่อแต่ละคนเขารักลูกสาวมากเลย Daddy girl อ๋อ Daddy girl
Yes, you.
น่ารักอ่ะ
She comes. No.
ไอวี่ไอวี่ไอวี่
Ivy
ไอวี่ทำมืออย่างนี้หน่อย
Ivy, say hello. Bye to camera. Bye. น้องตามละดีนะ no ไม่ไป
That's it. Good girl.
ทางไหนคะ
On your bum, if you're not sure. Good girl. That's sharp, Dina.
ระวังนะคะ slowly.
รถมาปะ มันเวลารถผ่านเนี่ยแบบ
ระวังรถนะคะ อู้ระแวงเลย
ระแวง
นะ ดูสองคนเขาเล่นว้าวขึ้นไปขี่รถเองเลย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
Bye bye, Dina.
บ๊ายบาย
Dina. Bye bye. Where are you going?
อืม
Kiss. Kiss.
Ivy too.
ใช่
Kiss. Good girl.
Where Ivy go? You gonna go on a ride?
I we said Daddy bye bye me too.
Bye bye to me too.
You going to Ivy? You put your shoes on?
อ๋อ yes
You say bye bye?
น่ารักจัง
ไปไหน
It's going to go on for years, so
ให้น้องอันนึง ให้น้องอันนึง ค่ะ
I don't know.
ให้น้องอันนึงโอเค
ดูเด็กลูกครึ่งลูก ครึ่งออสเตรเลียกับลูกครึ่งอังกฤษ
We've had other for
เล่นกันนะคะห่างกัน2 ปีนะ
hundreds of years we've had plagues that wiped half the population out, so we can't.
Here comes the truck.
จ๋า
นี่นะ
สนุกไหม อ่ะทุจ้าไหนทุจ้าไง
Coming Ivy.
นะ
Dusty.
คุณแม่ดูหน่อย
เว้ย น้องน้องเล่นแรงมากเลย She quite rough ดีนะ She's quite rough.
Yeah. She doesn't know she's a girl yet.
She's a
Yeah.
เหมือน กัน
Look at Ivy.
เหมือนกัน same ใช่ไหม
I'm
Yeah.
sure with Sakorn in a few years when she's doing her up,
โอเคค่ะ
she might change. She might not.
อืม
หวานดีเนาะ
What's bitten you, Dina?
แตงโมเย็นเจี๊ยบ เลยค่ะหวาน
She got a bite, has she?
Yeah, she keeps going like that.
Oh, yeah.
อืม
A little loud thing.
อืม ทุจ้า
Maybe just a little mosquito or something.
ค่ะ
เอาช้อนไหมคะ โอเคไม่ เป็นไร
Oh, you don't know about that thing.
เอาให้ daddy กินด้วยค่ะอ้าวดีน่าทำร่วงแล้วลูกอันใหม่
Might come up like that.
เอาอันใหม่ค่ะลูก
อันใหม่ลูกอันใหม่อันนี้เลอะแล้วค่ะอันนี้นี่นี่
I get that stuff on you.
You love that watermelon.
อืม
Watermelon and corn.
Nice and cold.
She loves the corn.
อ๋อ corn, sweet corn. โอ้น้องเนี่ยร้องเล่นแล้ว you play now ดีนะ
Try a bit of this one, Dina.
อืม
Grandad's special recipe. Don't know what it is, but it works.
เอาให้ส้มพี่ด้วยค่ะส้มพี่ด้วย
Coconut and something.
Is it?
Yeah, it's really good.
sweet.
The coconut does everything, doesn't it?
What it's got more than just that in though, hasn't it?
อืม
Don't know what it is.
ระวังนะลูกนะ ดูปลาหน่อยปลาคะ
Thank you.
Fish, fresh fish. Mark love it.
Really?
Yeah, we grill and eat fresh, really nice. อะไรนะ มาจะเอาใช่ไหม
What's the big fish over here?
โอ้ Wow. Still alive ลูกเขาจะตีหัวปลาไม่อยากดูเลย ระวังนะลูกระวังนะลูกระวังนะ
ระวังลูกระวังลูกกระเด็นโดนหน้านะคะ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้กระเด็น ทางนี้ค่ะทางนี้ทางนี้
ปลามันไม่ทำอะไรหรอกแต่น้ำมันจะ
น้ำกระเด็นน้ำกระเด็น
เอาย่างอีก
Have a look.
อันนี้ต้มนะเอาย่างอีกสี่ตัว
เฮ้ยเฮ้ย
Some big ones, aren't they?
โอ้ยยังสดอยู่เลย
ย่างไม่ต้องใหญ่มากก็ได้มันสุกยากกว่านั้น
ลูกเขยชอบกินมากเลยยาย
เห็นไหม
Oh, it's up there, look.
คนนี้ไม่กินปลาเนี่ย คนเนี้ย
เหรอ เหรอ
นะเนี่ย อ่อย แกรี่อ่ะไม่กิน
เออแกรี่ไม่ชอบเหรอ
เราไม่กิน
ใช่ เขาไม่กินค่ะ
แกไม่กิน
โอ้มา
ตรงนี้เขาขายพืชพันธุ์ไม้นะคะ หมอนทองต้นละ200นี่น่าอย่าจับเลย อยู่ สวยมากเลยดีนะเดี๋ยว ปลานิลสดๆนะคะเราก็มา
เออปลานิลสดๆย่างเกลือ
ย่างเกลือบ่ตา เกลือนะคะ
แล้วก็ลอกหนังออกแล้วก็กินเนื้อ
จ้ะ นี่แหละวิถีคนชนบทนะคะทุกคนเนี่ย
ลูกทุ่งลูกทุ่ง
กลับไปกลับมา ย่างไปย่างมาจ้ะ
แม่เองเลยพาทำอย่างนี้
คุณตา อร่อยค่ะยายตำน้ำจิ้มเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวให้พ่อมาร์คกินกัน
อืม อืม หิมะไหมบ้านดีนะ
หิมะจ้ะหนาวมากนะคะวันนี้โรแมนติกกับพ่อมาร์คสองคนหน้าบ้านนะคะ เดี๋ยว ย่างสดๆเลยทุกคนดู
Daddy's made a mess of that part.
Yeah. ดีน่า sleep now หลับสบายเลยค่ะ น้ำจิ้ม ผัดผักบุ้ง
Uh-oh.